Hello สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูแหม่มอีกครั้งนะคะ สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ครูแหม่มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง Subject Pronoun นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เรื่อง Subject Pronoun กันนะคะ เด็กๆมาทบทวนเรื่องคำนามกันก่อนนะคะ คำนามเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า noun นะคะ คือคำที่ใช้เรียกชื่อของคน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่นั่นเองค่ะ ดังตัวอย่างที่ครูแหม่มจะยกให้เด็กๆดูนะคะ ภาพนี้คือชื่อว่าทอม ทอมเป็นชื่อของคนก็เป็นคำนามนะคะ หรือชื่อของตัวเราชื่อของบุคคลที่เรารู้จักก็เป็นคำนาม หรือเกี่ยวกับบุคคลเช่น teacher student doctor ก็เป็นคำนามเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนสัตว์ สุนัขเรียกภาษาอังกฤษว่า dog ก็เป็นคำนามนะคะ นอกจาก dog สุนัขแล้วอาจจะเป็น cat แมว rabbit กระต่ายก็เป็นคำนามเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งของ book แปลว่าหนังสือ ถ้าหนังสือหลายเล่มจะออกเสียงว่า books นะคะ นอกจาก book แล้วอาจจะเป็น bag กระเป๋านะคะ หรือ pencil ดินสอนะคะ ก็เป็นคำนามเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนสถานที่คือ house บ้าน ก็เป็นคำนาม เพราะเป็นชื่อของสถานที่คือบ้าน นอกจาก house บ้านแล้วอาจจะเป็น school โรงเรียน หรือ hospital โรงพยาบาล ก็เป็นคำนามเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อของคน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้ในเรื่อง Subject Pronoun กันนะคะ เด็กๆ คะ Subject Pronoun คืออะไรคะ เด็กๆ ทราบไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเด็กๆ ยังไม่ทราบ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆ มาดูความหมายของคำว่า Subject Pronoun กันนะคะ ส่วนแรกเลยค่ะ คำว่า subject subject คือประธานของประโยค เมื่อมีประโยคส่วนหน้าสุดของประโยคก็คือประธานของประโยคนั่นเองค่ะ เรียกว่า subject นะคะ ส่วนคำว่า pronoun คือคำสรรพนาม เป็นคำที่ใช้แทนคำนามเมื่อมีการกล่าวซ้ำนะคะ เราจะใช้คำสรรพนามนี้แทนคำนาม เมื่อเราได้ทบทวนเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าเราจะใช้แทนได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อไปนะคะ ความหมายของคำว่า subject pronoun ก็คือคำสรรพนามเป็นคำที่ใช้แทนคำนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนั่นเองค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูกันนะคะว่า subject pronoun มีคำว่าอะไรบ้างคะ คำแรกเลยค่ะคือ I แปลว่าฉัน I แปลว่าฉันเนี่ยเราจะใช้ I แทนตัวเรานะคะ แทนตัวเราเอง เมื่อพูดกับคนอื่นว่า I แปลว่าฉันนั่นเองค่ะ คำสรรพนามตัวต่อไปนะคะคือ you แปลว่าคุณนะคะ เราจะใช้คำว่า you แทนบุคคลที่เราพูดด้วยนะคะ แทนตัวเราว่า I แต่แทนบุคคลที่เราพูดอยู่ตรงข้างหน้านี้ว่า you แปลว่าคุณนะคะ คำสรรพนามตัวต่อไปนะคะ คือคำว่า we แปลว่าพวกเรานะคะ พวกเราเราจะใช้แทนบุคคลอื่น และก็รวมถึงตัวเราด้วย เราจะใช้คำว่า we แต่ต้องมีตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะคะ คำสรรพนามตัวต่อไปค่ะ คำว่า they แปลว่าพวกเขา หรือพวกมันนะคะ เราจะใช้คำสรรพนามนี้แทนบุคคลอื่นๆหลายคนนะคะ เราจะใช้คำว่า they ไม่รวมตัวเรานะคะ เป็นบุคคลอื่นทั้งหมดนะคะ ถึงจะใช้คำว่า they แปลว่าพวกเขานะคะ เราจะใช้คำสรรพนามนี้แทนสิ่งของหลายสิ่งได้นะคะ เช่นรถหลายคัน เราจะใช้คำว่า they แปลว่าพวกมันค่ะ หรือเราจะใช้แทนสัตว์หลายตัว คือสุนัขหลายตัวว่า they นะคะ แปลว่าพวกมันได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนคำสรรพนามตัวต่อไปคือ he แปลว่าเขาผู้ชาย เราจะใช้คำสรรพนามนี้แทนบุคคลอื่นที่เป็นผู้ชายหนึ่งคน เช่นเราคุยกับเพื่อนอยู่ เราเห็นผู้ชายคนนั้นยืนอยู่ เราจะใช้แทนผู้ชายคนหนึ่งว่า he เขาผู้ชายคนนั้นเป็นบุคคลที่สามนะคะ คำสรรพนามตัวต่อไปค่ะ คือคำว่า she แปลว่าเธอผู้หญิง เราจะใช้คำสรรพนามนี้แทนบุคคลอื่นที่เป็นผู้หญิงหนึ่งคน เช่นคุณแม่คุยกับลูกอยู่แล้วชี้ไปที่คุณครู เราจะแทนคุณครูคนนั้นว่า she ค่ะ เพราะเป็นคุณครูหนึ่งคนนะคะ ต่อไปคำสรรพนามตัวต่อไปนะคะ คือคำว่า it แปลว่ามัน เราจะใช้คำสรรพนามนี้แทนสัตว์หนึ่งตัว เช่นสุนัขหนึ่งตัวว่า it แปลว่ามันนะคะ แทนกระเป๋าหนึ่งใบ ว่า it เช่นเดียวกันค่ะ แปลว่ามันนะคะ แทนบ้านหนึ่งหลังนะคะ ด้วยคำว่า it ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งหมดนี้เราเรียกว่า subject pronoun นะคะ เด็กๆจำกันได้ไหมคะว่า subject pronoun คืออะไรคะ เรามาทวนอีกครั้งนะคะ ก็คือคำสรรพนามที่เรานำมาใช้แทนคำนาม และทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนั่นเองค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เอาละค่ะ เด็กๆทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำแรกเลยค่ะ คือคำว่า I I แปลว่า ตัวฉันค่ะ คำที่สองค่ะ เด็กๆออกเสียงตามไปด้วยนะคะ you you แปลว่า คุณหรือ ท่านค่ะ คำที่สามค่ะ we we แปลว่า พวกเรา นะคะ คำที่สี่ค่ะ they they แปลว่า พวกเขา คำที่ห้าค่ะ he he แปลว่า เขาผู้ชาย คำที่หกค่ะ she she แปลว่า เธอผู้หญิงค่ะ คำที่เจ็ดค่ะ คำว่า it it แปลว่า มันนะคะ มีทั้งหมดกี่คำคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีเจ็ดคำนะคะ ต่อไปเราจะนำคำสรรพนามเหล่านี้ไปใช้ในประโยคกันนะคะ เด็กๆไปศึกษาต่อไปเลยนะคะ ต่อไปเด็กๆไปดูตัวอย่างการใช้ subject pronoun กันนะคะ Example ไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ภาพแรกเลยค่ะ ประโยค I'm a teacher ฉันเป็นคุณครู เพราะฉะนั้นเด็กๆจะใช้ subject pronoun คือคำสรรพนามตัวไหนมาเติมด้านหน้าคำว่า am ได้คะ ซึ่งแปลว่าฉัน ก็คือคำว่า I นะคะ นั่นเองค่ะ คำสรรพนาม I คือแทนตัวเรา คือแปลว่าฉัน ฉันเป็นคุณครู เพราะฉะนั้นจะพูดประโยคได้ว่า I am a teacher นะคะ ตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ ภาพนี้ are a student are a student หมายถึงว่าคุณเป็นนักเรียน เพราะฉะนั้นคำสรรพนามแทนว่าคุณบุคคลที่เราพูดด้วย เราจะใช้คำว่าอะไรดีคะ ค่ะ เราจะใช้คำว่า you you แปลว่าคุณนะคะ คุณเป็นนักเรียนนะคะ ใช้คำว่า you are a student you are a student นะคะ คุณเป็นนักเรียนนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ภาพนี้คือ This boy is Tom. This boy is Tom นะคะ ผู้ชายเด็กผู้ชายคนนี้คือทอม เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำสรรพนามแทน boy ตัวนี้ว่าอะไรดีคะ ค่ะคำตอบคือ he นะคะ He is Tom เพราะเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่สาม เราใช้คำว่า he นะคะ ประโยคต่อไปนะคะ ประโยคนี้คือ Jenny is my friend. Jenny is my friend นะคะ เจนนี่เป็นเพื่อนของฉัน เพราะฉะนั้นคำสรรพนามที่ใช้แทนเจนนี่เป็นชื่อคนหนึ่งคนนะคะ จะแทนว่าอะไรดีคะ ค่ะ เราจะแทนคำว่า she นะคะ เพราะเจนนี่เป็นผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ จะได้ประโยคว่า She is my friend. She is my friend หล่อนเป็นเพื่อนของฉันนะคะ ตัวอย่างประโยคต่อไปนะคะ ประโยคนี้ Peter and I are happy. Peter and I are happy นะคะคำที่ขีดเส้นใต้คือ Peter and I เด็กๆคิดว่าเราจะใช้คำสรรพนามคำว่าอะไรเติมลงไปคะ ค่ะ เราจะใช้คำว่า we เป็น subject pronoun นะคะคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานคือ we เพราะเขาหมายถึงว่า Peter และตัวฉันด้วยรวมด้วย เราจะใช้คำว่า we นะคะ We are happy พวกเรามีความสุขนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ สุนัขหลายตัวจะพูดว่า The dogs are brown นะคะ สุนัขมีสีน้ำตาล เราขีดเส้นใต้คำว่า the dogs สุนัขหลายตัว เพราะนั้นสุนัขหลายตัว คำสรรพนามเราจะใช้คำว่าอะไรดีคะ ค่ะ เราจะใช้คำว่า they เป็น subject pronoun เพราะเป็นประธานของประโยคนะคะ they แปลว่าพวกมัน They are brown นะคะ พวกมันมีสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ The house is small. The house is small. บ้านหลังนี้เล็กนะคะ เราขีดเส้นใต้คำว่า the house The house เป็นชื่อสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ ใช้แทนว่าอะไรดีคะ เราจะใช้สรรพนามแทนว่า it นะคะ เพราะบ้านมีหลังเดียว It is small. It is small หมายถึงว่ามันคือบ้านหลังเล็กนั่นเองค่ะ อันนี้คือตัวอย่างการใช้ subject pronoun ลงไปใช้ในประโยคที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ความหมายแล้วหลักการใช้ subject pronoun กันแล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆมาทดสอบความรู้กันนะคะ โดยครูจะให้เด็กๆเติม subject pronoun มีทั้งหมดอยู่ ห้า ตัวคือ he, she, it, they, I ลงในประโยคให้ถูกต้องนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปดูประโยคกันเลยนะคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ It's a good boy. It's a good boy. ประโยคที่สองค่ะ I'm a student. I'm a student. ประโยคที่สามค่ะ It's a girl. It's a girl. ประโยคที่สี่ค่ะ Are cats. Are cats. ประโยคที่ห้าค่ะ It's a ball. It's a ball. นะคะ มีทั้งหมดอยู่ ห้า ประโยคนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วไปดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งคุณครูให้รูปเด็กผู้ชายมานะคะ It's a good boy. เด็กๆจะใช้ subject pronoun ตัวไหนดีคะ ค่ะ คำตอบที่ถูกนะคะ He ค่ะ เราจะใช้ he แทนเด็กผู้ชายคนนี้คือ boy นะคะ ประโยคที่ได้คือ He is a good boy. He is a good boy. เขาเป็นเด็กผู้ชายที่ดีนะคะ ต่อไปประโยคที่สองค่ะ I'm a student. I'm a student นะคะ ข้อนี้นะคะ มีรูปก็จริงนะคะ แต่เด็กๆต้องไปดู verb to be ด้วยนะคะ คือ am ฉันเป็นนักเรียนนะคะ เติมสรรพนามอะไรดีคะ ค่ะคำตอบที่ถูกคือ I เพราะนะ I ใช้กับ verb to be คือ am นะคะ I am a student นะคะ ฉันเป็นเด็กนักเรียนค่ะ ผ่านไปสองข้อแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ It's a girl. It's a girl นะคะ เราจะใช้สรรพนามตัวไหนแทนดีคะ ค่ะคำตอบที่ถูกคือ she. She is a girl. She is a girl. หล่อนเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เราจะใส่ she เพราะว่า girl เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ต่อไป are cats. Are cats แมวหลายตัวนะคะจะเราจะใช้คำสรรพนามอะไรแทนดีคะ ค่ะคำตอบคือ they ประโยคนี้ได้คำว่า they are cats เราใช้ they เพราะว่ามีแมวหลายตัวนั่นเองนะคะ ต่อไป is a ball นะคะ มีลูกบอลหนึ่งลูก เพราะนั้นคำสรรพนามที่แทนลูกบอลคืออะไรดีคะ ก็คือคำว่า it นั่นเองค่ะ สิ่งของหนึ่งสิ่งเราจะใช้คำว่า it นะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆทำถูกทุกข้อเลย ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ แสดงว่าเข้าใจบทเรียนนะคะ ต่อไปคุณครูแหม่มจะสรุปบทเรียนให้เด็กๆฟังอีกครั้งนะคะ ในเรื่อง subject pronoun นะคะ subject pronoun ก็คือคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ เจ็ด ตัวด้วยกันค่ะ ไปดูตัวที่หนึ่งเลยค่ะ คือ I ฉัน เราจะใช้ I แทนตัวเราเวลาเราพูดนะคะ ตัวที่สองค่ะ คือ you แปลว่าคุณหรือท่าน เราจะใช้แทนบุคคลที่เราพูดด้วยนะคะ ส่วนคำว่า we แปลว่าพวกเรา เราจะใช้แทนบุคคลอื่นที่รวมถึงตัวเราด้วยนะคะว่า we ต่อไปตัวต่อไปคือ they แปลว่าพวกเขาหรือพวกมัน เราจะใช้แทนบุคคลอื่นที่มีหลายคนค่ะ หรือสัตว์หลายตัวสิ่งของหลายสิ่งว่า they นะคะ ต่อไป he แปลว่าเขาผู้ชาย เราจะใช้แทนบุคคลอื่นที่เป็นผู้ชายหนึ่งคนนะคะว่า he she แปลว่าเธอผู้หญิง เราจะใช้แทนบุคคลอื่นที่เป็นผู้หญิงหนึ่งคนนะคะว่า she it แปลว่ามัน เราจะใช้ it แทนสัตว์หนึ่งตัว สิ่งของหนึ่งสิ่ง หรือสถานที่หนึ่งแห่งนะคะ อันนี้คือหลักการใช้ subject pronoun นะคะ ต่อไปเด็กๆไปดูตัวอย่าง ประโยคการใช้ subject pronoun กันนะคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ I am a teacher. I am a teacher. ฉันเป็นคุณครู สรรพนามที่ใช้แทนตัวฉันคือคำว่า I นั่นเองค่ะ ต่อไปประโยคต่อไปค่ะ This boy is Tom. เด็กผู้ชายคนนี้คือ Tom เพราะฉะนั้นสรรพนามที่ใช้แทนเด็กผู้ชายคนนี้หนึ่งคนก็คือคำว่า he นะคะ ก็จะได้ประโยคว่า he is Tom นะคะ นี่คือบทสรุปของการใช้ subject pronoun นะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้กันแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใน English Exercise หน้าที่ ยี่สิบสอง แบบฝึกหัดที่ แปด นะคะ ถ้าเด็กๆทำแล้วอยากจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เด็กๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากใบความรู้ หรือในหนังสือ English Exercise หน้าที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้าเด็กๆทำแล้วอย่าลืมถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่เด็กๆทำแล้ว ส่งให้คุณครูตรวจตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแหม่มก็ขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ